5 พฤศจิกายน 2568 วันนี้ตรงกับวันลอยกระทงนะ ละออฟาร์มได้รับเกียรติให้มาโชว์สินค้าที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนอกจากนำสินค้าดีๆมาโชว์และมาจำหน่ายแล้วเนี่ยก็ยังมีการประดิษฐ์กระทงเพื่อจำหน่ายด้วยนะกระทงที่ละออฟาร์มประดิษฐ์เนี่ยก็ทำจากต้นกล้วยและใบตองเป็นหลักเลยนะแล้วก็ใช้ไม้กัดเนี่ยปักลงไปตามกระทงก็เอามาทำที่นี่เลยนั่นแหละเพราะว่าจะได้สะดวกต่อการจำหน่ายเพราะว่าถ้าเกิดเราทำไปแล้วเนี่ยจะขนมาลำบากเพราะว่ามันก็คงจะเกะกะไปหมดพระไหนจะเป็นดอกไม้ไหนจะเป็นเครื่องประดับต่างๆทีนี้เวลาเราทำกระทงเนี่ยเราก็จะจีบกลีบเอามาเลยนะจีบไปจากบ้านซะก่อนก็เรียกได้ว่าเอาไปประกอบที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรเลยก็ว่าได้ก็สะดวกดีนะแล้วก็ประดับประดาเล็กๆน้อยๆเพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรจากที่ไหนเลยแม้แต่ดอกไม้ก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเอาที่มีอยู่ในสวนของเราเนี่ยแหละเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ได้เงินฟรีๆว่างั้นเถอะก็แค่เอาแรงกายเข้าแลกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้นกล้วยใบตองดอกไม้ที่ละออฟาร์มมีเยอะแยะไปหมดก็ตัดเอามาสักต้นหนึ่งใบตองสัก 2-3 ก้านมันก็ได้แล้วหนึ่งกระทงส่วนธูปส่วนเทียนน่ะก็คือต้องซื้อนั่นแหละนอกนั้นก็คงไม่ต้องซื้ออะไรเพราะว่าทำเองได้ทั้งหมดนั่นแหละก็ดูจากที่นี่เขาก็มีขายเยอะแยะนะเพราะเขาไม่ได้จัดงานอะไรใหญ่โตมีท่านรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะมาเป็นประธานเขาจัดงานได้มินิแล้วก็น่ารักดีมากจัดตามสถานการณ์ในปัจจุบันนะไม่มีการจุดพลุไม่ได้มีมโหรสพอะไรมากมายบรรยากาศที่บางไทรเนี่ยนะก็ช่วงเย็นๆเนี่ยร่มรื่นแล้วก็มีลมพัดเย็นๆมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะเราอยู่ริมน้ำแบบนี้เลยที่ละออฟาร์มอยู่ต้นๆของทางเดินนะแล้วก็มีร้านค้าจำหน่ายเรียงรายไปเรื่อยๆเขามีขบวนแห่จองเปรียงนะเราก็ไม่เข้าใจหรอกนะไอ้จองเปรียงมันคืออะไรก็คือการลอยกระทงธรรมดานี่แหละมั้งแต่ก็มีพิธีรีตองเล็กๆน้อยๆน่ารักดีนะเขาก็แต่งตัวชุดไทยโบราณแบบนี้มีปี่พาทย์มีดนตรีแล้วก็เครื่องถือนะก็เดินเป็นขบวนเข้ามายังเวทีใหญ่ก่อนมีการเปิดงานจองเปรียงของอำเภอบางไทรนะที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรงานเขามีวันเดียวนะถ้าได้เห็นคลิปนี้ก็คืองานเลิกแล้วนั่นแหละเพราะกว่าเราจะลงก็น่าจะเป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะ